เมื่อกี้เสียงมุกมันกระตุกนะทุกคนเพราะว่ามันตัดเสียงรบกวนมุกมันตัดอะไรก็ไม่รู้อะเสียงอะไรกระตุกตอนนี้เสียงกลับมาเป็นปกติแล้ว ฮัลโหล โอเคปกติแล้วทุกท่าน ขวานิดนึง
โอ้ยเชี่ยพอเล่นตามลมแม่งเร็วชิบหายเรือแม่งเร็วเกิน
ขวาหน่อยขวาหน่อย
เรือแม่งเร็วจัด
ขวาอีกขวาอีกขวาอีก
เชี่ย พอตามลมแล้วแบบ แม่งเร็วมากแบบโอ้ย ไม่อยากเล่นเรือสี่แหละ
อุ้ยทุกคน ไม่ชนว่ะ
เอาว่ะ
เอ้ย
ไม่ใช่ไม่ชนแต่รั่วไปแล้วรั่วหนึ่ง รั่วหนึ่งอะไรวะรูหนึ่ง
งงนะรัวหนึ่ง
จุดไฟ
อันนี้เรา
ตอนนี้ต้องใช้ไม้
เควสเรา บอกว่าเราต้องกำจัดศัตรูทุกคน
สร้าง แคมป์ไฟ แล้วก็จุดไฟแหน่จุดไฟแล้วแคมป์ตั้งแคมป์ โอ้ยไฟลุกทำไมไฟลุกวะ
เลือกกด quest อะ
มันบอกอะไรอะต้องจัดการบอสอะ ไอ้บอสสี่ตัวเนี้ยนะ
ใช่เราต้องใช่
ไปไปพร้อมไหม
เอาอาหารที่มุกย่างอะในเรือมายังไอ้พวกอาเนื้อฉลามอะ
โอ้ยเหี้ยของไม่กินแล้วแบบเพิ่มขนาดเลือดแบบอีกน้อยหนึ่งจะเต็มนะยังไม่เต็ม อุ้ยข้างล่างมีข้างล่างมีรูข้างล่างมีรู
อะอะ อะอะ อะ
ข้างล่างมีรูดูดิดูดิข้างล่างมีรู
ต้องเอากล่องเสบียงมาใส่อะดิ
ดูดิดูดิ มันมีอะไรไม่รู้อุ้ยมันมีทางเข้าอะไรไม่รู้
อุ้ยทางเข้าอะไรอะ
เอาทางเข้าหลอกไฟ
ทางตัน
อ๋อมีกล่องกระสุน
มีเนื้อด้วยทุกคนมีอาหารด้วยอาหารแต่ว่า ไว้
ตรงนี้มันคืออะไรวะ
ฆ่าบอสเสร็จอยากจะเอากล่องเสบียงมาเก็บ
สวัสดีคุณผู้ชี
นี่ไงเจอละเจอละ
สวัสดีคุณผู้ช่วยเนี่ยที่เข้ามารับชมเนี่ย วันนี้เนี่ยผมก็อยู่กับภารกิจเนี่ยในการบึ้มเนี่ยผมจะมาบึ้มเนี่ย นี่ผมจะมา ทำการ บึ้มเนี่ยบึ้ม บึ้ม
ว้า
บึ้ม <laughs> ก็บึ้มบึ้ม บึ้มบึ้ม
ชุบ
มาทำการบึ้มเนี่ยแล้วภารกิจเราก็สำเร็จเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยเนี่ย การบึ้มกูออกไม่ได้กูทางตัน
ไปทุกคน
เราต้องเอาระเบิดไฟไปบึ้มอ่ะทุกคน เรามีภารกิจนะครับก็คือการบึ้ม
เรือเราไม่ได้ทิ้งสมอเหรอ ไม่รู้สึกเรือเรามัน
เฮ้ยใต้เรือมีอะไรอ่ะ
ขยับมาไกล
มีสมบัติเฮ้ยมีกล่องสมบัติอยู่ในน้ำเฮ้ยว่ายไปเอาว่ายไปเอา ไปเกาะกันเลยเอาสมบัติแป๊บ
สู้นะ เยอะอยู่นะ
เงินด้วย ไอ้เชี่ยมุกของมันเยอะของมันเยอะมีอีกสองชิ้นเมื่อกี้เห็น
เอาดีเอาดี
ได้ได้เอาเลยเอาเลย สู้เลยสู้เลยเก็บของแป๊บ เฮีย อยู่ดีก็ได้ตังค์ มันดีจริงๆเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะ
อย่าโอ๊ยโอ๊ยชิบหายแล้วทุกคนเอื้อ
แล้วก็เนี่ยเรือลำนี้เนี่ยมีชื่อว่าแทนไทยนะครับผมเป็นเรือที่ผ่านการรบมากว่า 25 ล้านปี
ทุกคนมุกฆ่ามันไม่ได้มันมีออร่าหรือเปล่า
เอาตะเกียงสาดมันดูลองดู ไม่แน่ใจ
ทุกคนมุกฆ่ามันไม่ได้ทุกท่านมุกฆ่ามันไม่ได้
เอาตะเกียงอะตะเกียงส่องมันอะ
เนี่ยทำไมกระดูกมันจางอ่ะ คือยังไงอ่ะอ๋อนี่ไงต้องอ๋อไฟส่องก่อน คือเราต้องเอาไฟส่องมันทุกคน เราถึงจะสามารถตีมันได้ โอ๊ย
ผมมาเพื่อทำการ เสียงเพลงมันมันยังวะ
ถือทำไมถือทำไมปืนอะถือทำไม
เดี๋ยว
นี่แน่
ไม่เสียงเพลงมันมันยังวะ
ชนะแล้วทุกคน
ไม่เสียงเพลงมันมันยังวะ ผมมาเพื่อทำภารกิจบึ้ม บึ้ม
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
อ้าว
เพื่อ
โทษทีไม่ได้ตั้งใจ
อะไรนี่
อุ้ยไม่ได้ตั้งใจ อุ้ยตายเฉยเลยงง เฮ้ยไมเคิล ผมมาเพื่อทำการบึ้ม บึ้ม
โอ้ ร้อนทุกคนร้อนจะไหมอ่ะ
เฮ้ยมีภารกิจอยู่ในถังมันมีภารกิจอยู่ในถังได้ยังไง อุ๊ยอุ้ยโหยิง เออ
ทุกคนกะโหลกเต็มเลย
มันมีกะโหลกที่แดงกว่าอันเนี้ยอยู่ในน้ำเนี่ยมันเหมือนอันนี้เลยเนี่ยมันคล้ายๆอันนี้เลยเนี่ยอยู่ในน้ำอ่ะ
จะไปเอาเดี๋ยวค่อยไปเอา ทำ quest เสร็จก่อน
เอ้ยเดี๋ยวไปเอาหีบเออไปเอาหีบมาใส่ดีกว่าจะได้ทีเดียว
นั่นเหรอ
ใช่มีแค่นี้แหละเอ้ยนั่นสมบัติสมบัติอยู่ทางนู้นอีก
ว้า
ไปเอา
อ้าวไม่เจ็บเฉยงง
เอาไอ้สองชิ้นนู้น ก็ต้องเอาของในน้ำทำไมสมบัติมันอยู่ทั่วเกาะเลยวะ เต็มไปหมด ใช่ สมบัติมันเต็มไปหมดแล้วอะ
อุ้ยอะไรแดงๆอ่ะทุกคน
ปลาคาร์ฟมั้ง ตีน้ำมัน
อุ้ยอะไรหีบแดงๆอะไรไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย อะไรวะ โอ้โหห่วงของ มีตัวนึงมีตัวนึง
หัวของด้วย
มีตัวนึง
โอ้โห2-3ตัวเลยทุกท่าน เฮ้ยเฮ้ยยืนให้มันตีทำไมอ่ะ
อุ้ย
ในตัวหนึ่ง
เออยิงแม่ง
ตาย อ๋อเฮ้ยในน้ำอีกแล้ว เหมือนมันกำลังจะปะทุเลยอ่ะทุกคน
ใช่
มุกขับเรือเล็กไปที่เรือก่อนดีไหม
ได้นะ
แล้วก็เอาเรือวนไปเอาสมบัติตรงนู้น เรือใหญ่อ่ะ
ได้นะ ดีดีเลยดีเลย
จะได้ไม่ต้องวนกลับมาที่อันนี้ ตอนนี้เรากำลังจุ๊บกับเรืออยู่นะทุกคนไปเลยวู้
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเลย มันเลย มันเลย เมื่อกี้มันได้ เออ
เออ อันนี้ไปไว้ใต้ท้องเรือ
เดี๋ยวงงอยู่ข้างบนข้างบนไหมอย่าลืมนะ
เอาดีเหรอ โชว์ไปเลยเหรอ
มันของมันอยู่บนเรือแล้วอ่ะ
เดี๋ยวก็โชว์ไปเลยแล้วกัน
เยอะเลย <laughs> ขี้เกียจขน
เออจม โอ้ยเออ
คืออะไร โอ้ว้าว Thunder Valley Devilish Thunder Valley อยู่ไหน วะ ชื่อไม่คุ้นล่ะ
ไปทิศไหน
อ่าซ้ายออกตรงข้ามเลยอะตรงข้ามเลยแล้วข้างหน้ามันทะเลแดง
W เหรอ
Thunder Valley ใช่ใช่ W Thunder Valley โอ้โหโคตรไกลเลยไอ้เหี้ยไกลชิบหายเอ้ยแต่เรือเราเร็วนี่หว่า เออคงไม่นาน เอ้ยผ่านคลังสมบัติได้ว่ะ เอ้ยไม่ไกลแล้วถ้าเรือเร็วไม่ไกลแล้ว ตรงนี้แน่น
เร็วไหมอะ ข้างหน้าเป็นหินหรือเปล่าอะ
ตรงนี้ เอ้ย ไม่รู้เหมือนกัน สละเรือ สละเรือ
ข้างหน้าเป็นหิน โอ้โห
อ้าวเซอร์ไพรส์
เพื่อื
สละเร อ สละเรือ
อะไรเนี่ย
เอารั่ว
โอ้อะเปิด stream ปุ๊บรั่วเลย รั่วเลย
เอาวิกน้ำ เออ
คนดูก็คือไม่ไหวนะ มาถึงรั่ว
เอาใต้รูเอาใต้รู
สีสันสีสันมันจริงๆมันเป็นคอนเทนต์ทุกคนมัน ไม่ได้เกิดขึ้นจริง
ใช่พี่ใช่ใช่
เหตุการณ์พวกเนี้ยเรา วางแผนได้หมดแล้ว
ใช่พี่ใช่ใช่
มันได้คอนเทนต์เฉย
พี่ ชนหินทีเรือแม่งเบี้ยวเลย
เดี๋ยวเบี้ยวก็มา
แผนที่อ่ะในแผนที่อ่ะแบบมันเหมือนพึกลงมา
ไหนอะมีคนชวนยังอะ
ขวาหน่อยขวาหน่อยขวาหน่อย
ไปโผล่ตรงไหนเนี่ยของแม่น้ำเนี่ย
อ่า นี่พี่เชิญแหละ ตึกโบก
น่าจะไปพันเดอร์
กระตึกโบก
โอ๊ย
พันเดอร์พันเดอร์ โอ้โห อือหือ อย่างไกล
ไม่ขับแม่ง
เรือเราเร็วพี่ เรือเราเร็ว
อะไรวะเนี่ยทำไมมันไฟไหม้ขึ้นมาเป็น อ้าวไอ้มุกมันไม่ได้
ฮัลโหลพี่ลี่
เฮ้ยได้ยินหรือเปล่าพี่มีธุระดิพี่มีธุระจริงๆแบบจริงจังเลยอะธุระแบบจริงจังจัดอะ
พี่ลี่ไปไหนอะ อ้าวเหรอ
ใช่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 
แล้วทำไมเรือเราเป็น ทำไมเรือเราไฟไหม้อะ
เออ
มันเป็น skin หรือเปล่ามันติดอยู่อย่างนั้นตั้งนานแล้วนะ
อื ม
จริงเหรอหนูจะตายแล้วอะ
อ้าวเหรอ
ทำไมหนูใกล้จะตายอะทุกคน
<chuckles>
อ้าวเรียบร้อยมา
หน้าดิสกูค้างด้วยอะไรวะเนี่ย โอ้ โอเค โอเค ดิสค้างเฮ้ยทำยังไงดี
เอ้ยหีบอยู่ไหน
ไม่ได้ดิสค้าง
หนีบเราไปไว้ไกลเกินอะ มาไว้ตรงนี้ดิเนี่ยกลางเรือเลย
เออไม่ค้างละ
อ้าว ข้ามไปนู่น เออเอาชั้นหนึ่งเอาชั้นหนึ่งเอาชั้นหนึ่งเออเอาชั้นสองอีก เอาชั้นหนึ่ง เออ เออ
อืม
เรือเราโดนมั้งปะวะ
ไม่โดนเลย
เออ ดวงดีเว้ย
โดนละ
เต็มเต็มโอ้โหเต็มเต็ม โอ้ยอย่ายิงดิ เราต้องบุกขึ้นไปคนหนึ่งไหมไม่ได้ดิแล้วใครจะไอ้นี่วะ
อืม
ใครจะยิงใครจะสู้ย่อง
มันไม่ได้ทุกคนเราต้องขึ้นว่ะ
ขึ้นได้แล้ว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 ทุกคนทุกคนได้แล้ว
ดีดีทำดี โอเคซ่อมรัวๆเออ ทำเสร็จแล้ว มายิง
นี่นี่นี่ นี่ นี่นี่นี่ ยิงให้โดนอันล่างยิงให้โดนอันล่าง เออสวยสวยสวย มันมีตัวกำลังลงมาซ่อมมีตัวลงมาซ่อม นี่นี่ไม่ซ่อมมาซ่อมทำไมมาซ่อมทำไมไม่ซ่อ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 ม
ไม่หลุดระยะ เอากระสุนหมด
ได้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  ได้ได้
จมดิเออจมแล้ววะ
จมยัง
ใช่ไหมจมแล้วใช่ไหมเออจมแล้วจมแล้วจมแล้ว เออ เออ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเรากำลังจะตายทุกคนเรากำลังจะตายเออ
เออ เก็บมาเรือแบบ
เออ โอ๊ยทำไมตัวเรามันนอนทุกคน ช่วยด้วยตัวเรานอนตัวเราไม่ยอมอันนี้ทุกคนตัวบั๊ก
ง่วงหรือเปล่า
ตัวบั๊ก
มันง่วงป่ะ
โอเค
ดูชื่อดิ เอ้ยต้องหมุนอีกเหรอ
พี่ไข่มุกขอแม่นๆพี่ไข่มุก
อ้าว
อืม
หมดแล้ว
มี มันเหมือนจะมีเดี๋ยวนะใต้เรือหรือตรงไหนวะ เยอะจังวะนี่ขนาดสองคนนะเนี่ยปานี้หน่อยดิ มันง่ายจริงแหละแต่ไม่ มันนานอ่ะ
ดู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  ดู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 
อุ้ย
โอ้
เชี่ยรูปปลาฉลาม
เป็นไง
มันอลังการอย่างวะ
ว่าไงโคตรโหด
อันนี้มั่ง อ้อ
กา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 กดูดูนี้ดูนี้ นอ
อ๋อมันมีรูปกับสี เออ เออซอมบี้แล้วกู เออดีดี ซอมบี้แล้วกู ดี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 
ซ่อมไปซ่อมไป จะขับเองยิงเอง
โอ้ยไอ้เหี้ยไม่น่าเอา quest นี้มาเลย <laughs> ไม่น่าทำไปนี้ก่อนเลยไอ้เหี้ย โอ้ย ไอ้สองคนมันยากจังว่ะ ตอนสามสี่คนเนี่ยมันง่ายนิดเดียว เฮ้ยโดนปะโดนปะ
โดนโดน
เออ เออ อีกสองลำ
เฮ้ย พี่สมุกแม่นจัง
อีกสองลำ
อย่าชมเยอะอย่าชมเยอะ
อี ไปแม่นยังอะโอ้โห
อย่าชมเยอะเดี๋ยวไม่แม่น
แม่นว่ะแม่นว่ะ แม่นว่ะแม่นว่ะ โอ้โหแม่นว่ะ เฮ้ย เชี่ยสีแดงผีสีแดงน่าจะแรงถ้าโดนเข้าไปแล้ว
แม่นไม่แม่นเลย
โดนเข้าไปน่าจะแรงนะ น่าจะเรือจม โอ้ยยิงไม่โดนเลยไอ้เหี้ยทำไมมันยากจังวะ ลำนั้นอะทำบุญด้วยแหละ อ่าไอ้เหี้ยรัวทีละสองโลโอเคกูรู้ชะตากรรมแล้ว ค่าความคงทนมันคงน้อยกว่าเรือใหญ่สินะ เฮ้ยโอ้โหอยู่แนบชิดเลยไอ้เหี้ยไม่ทัน โอ้ไม่ทันแล้ว ดิบไหมดิบไหมดิบไหม
เอ้ยเย็บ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  อ๋อ
โอเค ไฟไหม้ในเรือ ตักน้ำในเรือดับนี่แหละอ่ะโอเค รั่วพอดีเลยบังเอิญจัง โอ้เฮียโดนทุกอย่างเลยไอ้สัสโอ้พังไอ้เหี้ยจมจมแน่กูว่าจมละ ไม่รอดละโอเคฝนก็ตกพายุก็เข้า อืม ขับยากอีก รั่วไม่รั่วไม่
นี่นี่นี่ยิงมันยิงมัน
บรรจุกระสุน
ยิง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 
เตรียมพร้อม
ยิงให้โดนยิงให้โดน
ยิง
เออสวยสวยข้างในข้างใน ซ้ายมือซ้ายมือ
นัดเดียวไปเลย
เฮ้ยอะไรอะไรใครใครใคร แม่งเอ๋ย
ไปไหนวะ
ทำไมเรือเรามันโยกวะติ้วติ้วเรือเรากำลังจะจม
ซ่อมหน่อยซ่อมหน่อย ยิงอยู่ยิงอยู่ ไปยิงไม่ถึงยิงไม่ถึงแล้วเอออาจจะถึงตอนมา ถึง
โอ้ยโอ้ยวิทน้ำด่วนติววิทน้ำด่วนติววิทน้ำ
ตอนมา กูไม่ชอบคำว่าด่วนเท่าไหร่
ด่วนด่วนเลยด่วนด่วนเลยเรือจะไปแล้วเรือจะไปแล้วโหลสองรูสามรูแล้วฮัลโหล ไปแล้วเรือกูครึ่งลำแล้วไปแล้วกลางไปหมดแล้วเรือไปแล้ว
<chuckles> ฝนก็ตกอีกไอ้เหี้ย ทุลักทุเลจังวะ โอ้ย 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 เวนเชียนี่จะไม่มาอีกแล้วเล่นสองคนนะ ไม่ไหว ไม่ไหว ไอ้รั่วไม่พักเลย หมดยังวะ แล้วมันรั่วอีกนี่ตรงไหนวะโอ้ข้างหลังนี่ตรงเตียงไอ้เออ
หมด
เอาตายก่อน นี่นี่นี่ตรงนี้รูนึงไอ้เหี้ยซ่อมยากมาก
แม่งในเรือเรามันโยกไปโยกมาวะทุกคน
โอ้ไอ้เหี้ยไม่จมได้ยังไงวะหมดแล้วหมดแล้ว
หมดยัง
อ่าโอเค
เรือติดซอกทุกคนมันมาอีกแล้วบอสมาแล้วติ้ว
โอ้เพลงก็เร้าใจเกิน โอ้โห โอ้ว้าวเพลงเร้าใจจังเลยครับคือถ้าเล่น3-4คนเนี่ยมันจะสนุกนะมันจะแบบอุ้ยมันจังเลยโอ้โหมันว่ะมันตอนเนี้ยจะจมอย่างเดียวเลยเนี่ย จะจมแน่ไม่จมแน่
มันหลังมัน
แบบมันพร้อมจะจมตลอดเวลา
<laughs>
พี่ฮานเข้ามาพี่ช่วยกันยิง
เรืออะไรเรือสองไม่ใช่เหรอ
เรือสามพี่
เข้ามาพี่เข้ามาเข้ามา
อ้าวไม่มีใครอ่ะ
โอ้ย โอ้ยนันแซบอยู่ไหนวะชวนก่อน
ไม่มีใครเล่นด้วยเลยเหรอ
โอ้ย โอ้ย
อย่าเข้าไป
เรือเรากำลังจะจม
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
เข้าไปช่วยจมเรือ
เรือเรากำลังจะจม
โอ้ ยจะจมจริงไอ้เหี้ยไม่ได้ acting อ๋อจะจมแล้วโว้ย
อย่าไปรีบ
โอ้ยเพลงไอ้เหี้ย โอ้ยเอาจมจนได้เอาให้จมเอาไฟไหม้อีกเอาเข้าไปไอ้เหี้ยพวกเหี้ยนี่ยิงเข้ามาเออดีจมจมเออโอเคซ่อมไม่ได้แล้ว
โคตรแม่น
ซ่อมไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วจมแน่จังหวะเนี้ยจมจมแน่อ่ะคือถึงคอละถึงคอละน้ำถึงคอละ ถึงคอละ เหี้ยต้องไปซ่อมเรือก่อนวะ มันเล่นไม่ได้เลยนะ มันโดนยิงแค่นัดเดียวมันรั่วสองรูเลยอะ ต้องออกจากตรงนี้อะ ทำไมเรือเราติดอะ ฮะ เอ้า เรือติด เอ้าไอ้เหี้ยเรือติด ยังไม่ถึงยังไม่ถึงยังไม่ถึงใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
เออยิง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 
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
สัตว์เงือกในเงือกมันจะมาวะ
เออยิงมันสวยสวยสวย พี่ฮันซ่อมเรือพี่ฮัน
กูหายังไม่เจอเอาเจอละเดี๋ยวไป
เฮ้ยติวชิบหายแล้วมันขึ้นมาข้างบนแล้วติวจะท่วมคอแล้วติวท่วมคอไอ้ติว พี่ฮันซ่อมเรือ
พวกซ่อมเลยเดี๋ยววิทย์ให้เดี๋ยววิทย์ให้ซ่อมเลยซ่อมเลยซ่อมเลยวิทย์ให้วิทย์ให้
แป๊บ มันขับเรือ
โอเคซ่อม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  ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่
วิทย์อยู่วิทย์อยู่วิทย์แบบไม่พัก
ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่
วิทย์แบบไม่พัก
ซ่อมแล้ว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 โอ้เต็มเลยแม่งเอ้ยซ่อมอยู่ซ่อมอยู่
วิทย์แบบไม่พัก
ซ่อมแล้วซ่อมแล้วซ่อมแล้วซ่อมอยู่อุ้ยอุ้ยเชี่ยแล้วเชี่ยแล้วเต็มคอ ว้ามิดคอ จำลงไปให้มิดคอทุกคน
มิดคอแสดงว่าไม่รับสายนะถ้ามิดคอ
โอ้ยเต็มเลยทุกท่าน
ปุ๊บไม่หา
ไม้หมดทุกคนขออนุญาตขึ้นไปเอาไม้
เฮ้ยเฮ้ยจะจมวิทย์ก่อนวิทย์ก่อนเฮ้ยวิทย์ก่อนวิทย์ก่อนจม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 อุ้ยเฮ้ยจะจมจมจริงจมจริงวิทย์วิทย์วิทย์
วิทอยู่วิทอยู่
วิทย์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 อย่าเพิ่งเลิกวิทย์อย่าเพิ่งเลิกวิทย์วิทย์ไปวิทย์ไปซ่อมเองซ่อมเองวิทย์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 
วิทอยู่วิทอยู่วิทอยู่
อ้าวจมแล้วชิบหายทันปะวะ
ทัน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 
ยังยัง
ทัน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  ทัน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 
โห
ทัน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 
โคตรแรงอะไม้แปดอันยังซ่อมไม่หมด
ทัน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 ทุกคนทันทันทัน ทันทันทัน
โอ้ยอุ้ยมันรั่วเป็น10รูเลยเหรอทีเดียวไม่จมได้ยังไงวะเฮ้ยทีเดียวรั่วเป็นสิบเกิน10อีกเหรอ
ทัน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 
เฮ้ยแล้วทำไมไม่จมอ่ะ
ทันทัน
ไม่จริงๆอะมันต้องจมแล้วเรือเราถ้ามันรั่วขนาดนั้นนะมันก็ฟืบแล้วมันก็จมไปเลยทำไมมันยังไม่จมอีกวะ
ไม่เรา อันนี้ไงเราแบบวิทย์ไง เราวิทย์โคตร
เรายืมมันไง
ไม่มันวิทย์
เก่งอ่ะ
เรายืมมันไว้
ใช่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 
เตรียมเตรียมเตรียมสมอลงพี่เตรียมสมอลงพี่
ใช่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  อ้าว
ทิ้ง ปี๊บขวา ป้างเขาให้ ไอ้เหี้ยกูว่าแล้ว
<laughs> ปังก่อน
มา เร็วไง
<laughs> เรือมันเร็ว
เราขับมาเร็วไง
เรือมันโคตรเร็ว เรือแม่งเร็วจัด เรือมันซิ่งเรือลำนี้มันซิ่ง แต่เรือซิ่งจริงนะ การันตี แม่งเร็วชิบหาย คือเทียบกับไอเรือสี่อ่ะโหแม่งต่างกันเยอะเลย แม่งเร็วชิบหาย
ขายได้เลยอ่ะตั้ง450หรือเปล่า
ซ่อมเรือแป๊บอ๋อ shit what the fuck
อันนี้นี่คือธงแหละ
อ๋อ ตุ้ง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  เนี่ยก่อนเนี่ยพี่
ไปก่อนเลยนะ
ทางขวาเนี่ยพี่เกาะเนี่ยเอ้ยทางซ้ายเนี่ยเกาะเนี่ยข้างหน้าเราเนี่ยไอ้ Snake Island นะพี่ใช่ใช่
ออสเน็กเหรอ ไม่ใช่ละ มาอยู่ซ้ายอีก
อ้าว